สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนจ้ามื้อนี้ก็มาพบมาพบกับนิลมนประตู Channel อย่างนะจ้ามื้อนี้นิลมนก็พาพี่น้องมาเข้าป่าอีกเลยได้เพิ่มเพิ่มพี่น้องบรรยากาศพาเข้าไปเก็บเห็ดนำกันมาลุ้นน้ำนิลมนเด้อวันนี้นิลมนจะเห็ดบ่พี่น้อง ไปรุ้นด้วยกันไปชมด้วยกันมากับสาวสกลหน้ามนเหมือนเดิมพี่น้องนี่ใส่เบิกสาวสกลนี่สวัสดีค่ะสาวสกล ไปไปพี่น้องไปทำการไปทำการเฮาไปละ วันนี้เราได้ไกด์นะคะสาวสกล พานิลมนทัวร์เก็บเห็ดอีกแล้วจ้า สาวสกลกับสามี พี่น้องงามงาม งามโพด มันโทรศัพท์ตกเปาะไปนี่เลยละ งามค่ะพี่น้อง พี่น้องเจอแล้วเจอเห็ดมันปูแล้วจ้ะปูเห็ดอย่างนี้เห็ดผีเบื่อบ่เนี่ย พี่น้องนี่นี่เก็บกัน กำลังงามพี่น้องเลย กำลังงาม จ้า กำลังบลุมบลิมพี่น้องกำลังไปตะเก็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหักไปละ จ้ามาซอยนี่ละมุนเก็บเลยพี่น้องเด้อเห็ดมันปูจ้ะ เห็ดมันปูโอ้ยนี่สัตว์กินแล้ว ดอกกำลังงามพี่น้อง กำลังโตแต่อย่าคึ้มเด้อมันนี่พี่น้องเอ้ยฝนมันที่ตกกันนะมันเลยคึ้มคึ้ม มันก็เลยคึ้มคึ้ม ดอกกำลังงามๆเลยพี่น้องนะ เนาะ ไปไปต่อ เจอเห็ดหนังไก่พี่น้องเห็ดหนังไก่ หนังไก่ โอ้ดอกเบลอเบลาเลยพี่น้องงามงามงาม ดอกใหญ่ เห็ดพริกโซบหรือเห็ดหนังไก่จ้ะเพื่อนๆจ้ะ จ้ะมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เป็นคนเป็นกุยเป็นกุยเด้อเห็ดหนังไก่พี่น้อง เห็ดพริกโซบพัดแซ่บแต่เนี่ยพัดน้ำมันหอย เห็ดอันนี้เก็บแห้งบ่ได้เลยพี่น้องไอ้หัก เก็บแห้งบ่ได้ เขาจะหัก โอ้ เก็บเห็ดบ่ค่อยตัดตีนเลยแล้วนี่ละมน น้องนี่ดอกใหญ่บางใหญ่ สาวสกลย่างกายพี่น้อง หรือเพิ่นบ่เก็บปุ คนนี้เขาเจ้าบ่ค่อยมักเก็บแต่เห็ดหนังไก่พี่น้อง นี่ละมนเรื่อง เห็ดเขาเจ้าหลายว่าแล้วเขาเจ้าก็ค้านเก็บเนาะ ทางเขาเจ้าบ่อึดอยู่อึดกินพี่น้องเอ้ยทาง เอาไว้เลยเนาะ นี่แค่เริ่มต้นเลยพี่น้อง จ้าจ้าเดี๋ยวไปแก ข้าพเจ้าบ่อึดพี่น้องเอ้ย อืมสัตว์เหยียบพี่น้อง ไปคักพี่น้องเอ้ยดอกงามเหมือนเขาเจ้าปล่อยเฮ็ดเน่าที่มืดเนี่ย จนเฒ่าไปเลยพี่น้องเขาเจ้าบ่มาเลาะ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โพดโพบักโม่บักแตงพี่น้องเอ้ย ดอกงามพุ่นน่ะ สะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเก็บกันเด้อ สิเน่าหมดเลยพี่น้องก็จะมาเก็บเฮ็ดเนี่ย สาวอยู่เนี่ย ดอกหนุ่มกำลังขึ้นพี่น้อง ตะมุติมิอยู่ เขาจะไปเหยียบมันโอ้เขาตัดแสดงมีคนมาหาอยู่พี่น้องเลยนะมันนี่ก็ได้ มีคนมาหาแล้วเนี่ยห้อยตัดเขาเจ้าเรื่องสาวสกลมาเอาบุ พวกสาวสกลเอาแล้วเนี่ย ดอกอย่างสิพี่น้องเขาเจ้าสิบ่ค่อยเก็บกันนะเนี่ย นี่ละมันมากินตุ่มๆเลย สาวสกลมาเด็ดเฮ็ดทิมไป ดอกน้อยๆสิเขาเจ้าบ่เอาเด้นี่แนวเนี่ย เจ้าที่เลือกแต่ดอกบานๆมันแม่ เฮาไปสั่ง ซ้ำเนี่ยระเบิดงามเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่เอาได้ตุ่มๆแนวเนี่ยเพิ่นเอาแต่บานๆสาวสกลค่ะพี่น้องเลย ห้อยเพิ่นเอาเกี้ยสมูใหญ่อยู่นี่ละมุนมาเล่มเกิมสาวสกลเลยพี่น้อง เจ้าสิเลือกแต่บานๆงามๆนี่เพิ่นเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆมันเพิ่นก็ไปปะหัวนี่น้ำมันมา นี่น้ำมันมาเล่มเกิมสาวสกล มันสิเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆทางนั้นน่ะ เฮาว่าสำนีงามเฮาว่า พี่น้องมาตัดตีนเฮ็ดช่วยเนี่ย ไปประทันสาวสกล เพิ่นไปไว้เพิ่นเอาแต่ดอกใหญ่ๆ เล่มไปอะ ข้างทางนี่น้ำมนต์ก็ได้พี่น้องมันบ่แม่นป่านี่น้ำมนต์นะ ตุ่มๆสิเบิดเนาะพี่น้องงามแซ่บ สาวสกลเราสิเอาแต่ดอกเฒ่าๆสาวสกลเราสิเอาแบบนี้พี่น้องนี่แนวนี้สาวสกลเขาจะเก็บมา นี่ละมุนมาหมักแนวนี้พัดก็แซ่บ เด้อมาเด้อมาซอยตัดตีนเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ไปไวบ่ได้ แล้วเพื่อนเจออีกแล้วเจออีกหมู่นึงแล้วครับ นี่โอ้ยเพิ่นเลือกเอาแต่ดอกใหญ่มาแล้วเพิ่นก็ไปพี่น้องโอ้โหเต็มอยู่ โอ้ สองผัวเมียเพิ่น <laughs> โอ้ยเราบ่เก็บเห็ดแบบนี้เลยพี่น้องเลย ดอกซี่เบิดพี่น้องมันแซ่บ หนุ่มๆแบบนี้ สาวๆทางนี้เพิ่นสิเก็บแต่ดอก บานๆ ทางบ้านนี่ละมนไปซักบ่มีเฮ็ดกินพี่น้องแต่อึดแต่อยากทางสาวด้านสาวดาทางใต้ทางนอร์เวย์ พัดเบิดแซ่บพัดใส่เนย รุ่นนี่ สาวๆทางอาไปเลยเพิ่นสิเก็บแต่ดอกใหญ่ๆบานๆมันพี่น้องเอ้ยงามๆอันนั้นก็งามไปอีกแบบนึงเนาะ เต็มเลยพี่น้องโอ้ยโอ้ย สาวสกลเราไปเก็บแต่ดอกใหญ่อะนะเพิ่นบ่ได้สะอ้อนดอกน้อยๆอันนี้พี่น้อง ไปแล้ว นี่ละมนแต่บ่ทันเพิ่น เจ้าฮู้จักป่าเนาะป่าเขาเจ้าเลย โอ้ยหักบ่ได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมากองไว้ก็ เลือกเอาพี่น้องมา น้องหมู่หมู่นึงพุ่นน่ะพุ่นก็หมู่นึงเขาบ่เก็บสองผัวเมียเขาเจ้าทีมใบนี้แล้วมันเก็บไหมพี่น้องเขาขี้ข้านเก็บ มันลายจนเขาข้านพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ทั้งทั้งพุ่นอีกพี่น้องเอ้ย โอ้เขาลายจนข้านพุ่นพี่น้องทั้งพุ่นอีกโอ้ยมาเด้อมาเด้อมาซอยนี่ละมนเก็บเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยลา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 ยจนเขาข้านเก็บพี่น้องเนี่ย เฮ้ยงามคักนี่เขาสิมาเก็บดอกหน่อยสิพี่น้องสาวสกลนะ เฮ้ย ลายจนเขาข้านเก็บ จนมันสิเน่าทิ่มหมดเลยเนี่ย เออเออเดี๋ยวไป ชันพี่น้อง ดอกนะนี่งามเขาเจ้าเก็บตัวนี้นี่พี่น้องเลย เก็บง่ายเนาะ ลายคัก เฮ็ดทางเขาเจ้า ดอกงาม ลายจนเขาเจ้าคาดเก็บ คนอยู่นี่ก็ได้ โอ้พี่น้องเอ้ยเว้าดุขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องนี่ละมุนสะอ่อนเฮ็ดเฮ็ดทางเขามันบ่จักอึด เต็มอยู่ โอ้ย ไปได้กองแล้วก็ เฮ็ดลายคัก โอ้ยในนี้ก็เจ้าบริสุทธิ์อ่อนเนี่ยนะเนี่ยเนี่ย เจ้าสิเก็บแต่ดอกใหญ่ๆมันพี่น้อง พี่น้องผู้ผู้ ผู้ โอ้ยข้างล่างนี่ละมุนอีกเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้ละมุนจะพาลงไปเบิ่งผู้ เต็มอยู่โอ้ทองคำ เดี๋ยวเอามีดก็โอ้ย มีดก็มีดก็บ่เห็นนั่นปีนี้เฮ็ดเพิ่งออกหลายแล้วพี่น้อง มักออกตามดากนี่ละมุนเมื่อ เฮ็ดเพิ่งทางกระเจ้าปกติมันสิหลายเลยพี่น้องเลย เราสกุลเราเลือกแต่ดอกนี้ <laughs> เราไปละ ดอกนั้นนี่เราผู้สะอ่อนนี่ นี่มันหมักตรงนี้พี่น้องจังนี่อ้อๆสิเนาะโอ้ยพัดแซ่บคืออย่างนี้ งามบ่พี่น้อง หมักจังสิ หลายจนเขาเจ้าข้านพี่น้องไอ้คนอยู่เนี่ย นี่นี่ละมนมาเก็บเฮ็ดสำนี่ สาวสกลเราสิมาเก็บดอกบานๆสาวเอามาเลย บูบูพี่น้อง แฟนสาวสกลเป็นหมูบักไงป้า ป้าหลายก็ได้ โอ้ยน้องโอ้โห โอ้โห พี่ใหญ่เราบุเก็บ โอ้โหน้ำสาวสกลผู้พี่น้องผู้น่ะ ป้าพี่น้องผู้น่ะทองคำป่าเหลืองอาหารอยู่พี่น้องเลย เจ้าบุเก็บ เขาเจ้าบุเห็นเลย เรือตาเขาเจ้าบุเห็นเขาบุเห็นพี่น้อง เรือตาเขาเจ้าโอ้ยโอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย สาวสกลก็จูกู้จิกี้พี่น้องคนฮัลโหลสาวสกล โหลุงแล้วก็ โห เสียงหัว เรือตาเขาเจ้าพี่น้อง โอ้ยเมื่อยโทษเด้อพี่น้อง หอบปีนเขาขึ้นมาเขาเจ้าบ่ย่างขึ้นมานะโอ้ยเละเบ่ละ จนที่น้าวบ่ได้เฮ็ดทุกเพิ่นพุ่นน่ะ มีเขาสิมาเก็บแต่จังซี่ทางนี้พี่น้อง มันว่ามันอยากเท้า จนเท่าเมื่อไรเฮ็ดปะเท่าปะเมื่อไร โอ้ยพุ่นน่ะ แตกพี่น้องมันให้มันขึ้นเดี๋ยวสิมันอยากแตก โอ้โอ้ แตกไปเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เรือตาเขาเจ้าเขาเจ้าบนย่างขึ้นมา มันสั้นเนาะ โอ้น้ำสาวสกุลกระแตมันเหลืองเออเฮ้ยพี่น้องมันจากเท่า มามา อีกสองสามมื้อว่าเน่าปะเบิดเถอะ เน่าหมดพี่น้องเอ้ยเละไปเลย พี่น้อง ดอกบางไงเขาเจ้ามาเก็บแนวนี้เขาเจ้านะ ห้าวผัดปีช้างดอกหนุ่มๆไปเล็มเกิ้มเขาอยู่ ขายยักยาวอยู่เนาะ ผู้ทั้งเทิงผู้ให้อีกผู้ข้างข้างผู้ส้ม ผู้ป้าผู้งามได้แต่ทั้งเทิงผู้ โอ้ยงามค่ะพี่น้อง พี่น้องแม่นมดนี่น้ำมือ โอ้สาวสกลเรา พูดน้ำมือเพื่อนนะ <laughs> ดอกแย่แล้วสิบักเก็บจากสาวสกลพี่น้องพูดนะป้าพูดนะพี่น้องพูดนะ เต็มของเราเป็นแต่ดอกใหญ่ๆงามๆพูดนะพูดนะ ปื้ยคักขนาด คัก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  พริกซบ พริกซบเห็ดหนังไก่เก็บแรงก็ไม่ได้เนี่ยหักหมด สาวสกล ไว้นี่ละมุนเก็บเป็นหัวนี่ละมุนมากินพริกซบ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดขา เดี๋ยวเพิ่นบริเก็บเด้แนวเนี้ยเราจะเก็บแต่บานๆ มันพริกซบอีกหมู่นึงพี่น้องคน เรายังบริตัดตีนก็มีได้เลยเนี่ย โอ้คานเอาเห็ดก็เด้อ คานเอาเห็ดนางไก่กับพี่น้องโอ้งามโอ้ฮักฮักฮัก เก็บแห้งก็ไม่ได้เห็ดอันเนี้ย ฮักหมด โอ้ยมันชันพี่น้อง ยันไม่ทิ่มตา ดอกมันไงมันไงฮัก เห็ดอันเก็บแห้งบ่ได้ได้พี่น้องไอ้ฮักได้ ดอกสองดอกงามๆพี่น้อง ซ้ำนี่ตัวโอ้ย จ้าจ้าจ้าปวดเพิ่นเก็บเต็มอยู่พี่น้อง ถึงสกลเพิ่นบ่ได้เก็บได้พี่น้องเห็ดพริกโซบนะเขาฮอดบ่เสะอ่อนพริกโซบพี่น้อง ตอนนี้ละมนไปเก็บอัตพริกโซบสิเต็มคุแล้ว <laughs> โอ้ยฮักฮัก โอ้ยฮักเก็บเห็ดกับบ่งามพี่น้องเอ้ย ลายลายคักเจ้าสิเลือกแต่ดอกใหญ่ๆ เจ้าบ่เก็บพี่น้องเอ้ยหนังไก่นี่ละมุนพมักพัดแต่แซ่บแต่ซ้ำนี่ฮะ เจ้าบ่สะอ่อน ทางเฮานะก็บ่มีเห็ดคือจังซี่ จ้าจ้าเดี๋ยวไปเขาเจอเห็ดอีกแล้วพี่น้องเห็ดลายลายคัก เขาเฮาบ่ได้สะอ่อนแนวนี้ฮะ โกนไปแล้วได้พี่น้องบ่ได้เอาได้แล้วนี่ฮะทิ่มไปให้นี่ละมุนได้ไป <laughs> เจ้าเอาแต่ดอกงามๆแบบบานๆคักๆอีหลีได้เขาเจ้าจังเอาแต่นี่ก็เจ้าบ่เอา เพื่อนๆที่ซาวดาจ้ะมาดูนี่จ้ะ เห็ดเขาเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ <laughs> โอ้ยทางเฮาไปสั่งมาติ บ่มีเทศสิกินทางเขาบ่ได้สะออนแนวนี้พี่น้องเห็ดกับเจ้ามันหลาย หลายคัก จนสิเน่าทิ่มหมดเลยเนี่ย เจ้าบ่เอาเลยได้แบบนี้ ห้าวไปไปสั่งโอ้ยเห็นเห็ด โอ้ยฮักฮักฮักพี่น้องดอกนี้ใหญ่ ใหญ่ ฮ้อน แมงมีแมงวันกันลาย จ้าจ้าเห็นเห็ดอีกแล้วพี่น้องห้องหมูไปเอาห้องหนูไปเอา โอ้เก็บอันนี้ยังบ่แล้วอยู่เนี่ย จ้าเดี๋ยวไปโอ้ยพูดแล้วพี่น้องเพิ่นทิมไป เพิ่นเก็บเห็ด ไปสำรวจป่าทั้งผัวทั้งเมียก่อนเด้อจัง จ้าจ้าเดี๋ยวไป มันกองเห็ดไว้ดีละมนพี่น้องขุเต็มสิเต็มขุแล้วเนี่ย แค่เริ่มต้นนี่เนี่ยป่าแค่เริ่มต้นพี่น้องเต็มขุเลย เครื่องขุแล้วเนี่ย เพิ่นสิเลือกเอาแต่ดอกงามมันสองผัวเมียเพิ่นน่ะ อันนี้ก็เจ้าบ่เอาเนี่ย โอ้พี่น้องฮัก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  ฮักมันโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเขาเจ้าเจอเห็ดท้องไปเอาเขาเจ้าสิบเก็บได้พี่น้องแบบนี้เขาเจ้าสิทิ่มเลย เขาเจ้าเขาบ่สะอ่อนเห็ดแบบนี้เขาเลยว่ามันละงามเลยแท้ โอ้ เอานี่ เขาเจ้าบ่สะอ่อนเลย เอานี่พี่น้อง เขาสิเลือกเอาแต่งามๆมันบานจ้าจ้าเดี๋ยวไป ที่เดียวยังเก็บไม่หมดเลย ชุดเดียวนี่ละมุนยังเก็บบ่หมดพี่น้องเพิ่นไปเห็นป่าเห็ดไปทิ่มไปให้นี่ละมุนเก็บ มันหลายทางกับเจ้านะ โอ้ห้องโว้โว้ว้ายโอ้ยหมูก็ได้ โอ้ยพี่น้องมาซอยนี่ละมุนเก็บด้วยเนี่ย เป็นซี่กับบุออกจากป่าเฮ็ดแล้วเป็นผู้ขา ปะทุเอาคุมาหน่วยเดียวพี่น้องโอ้ย มันสิเต็มคุเลยเนี่ย เฮ็ดอันอันนั้นเพิ่นบกเก็บกันเลย เพิ่นเก็บแต่อัน ดอกงามๆอย่างเดียวเฮาเพิ่นเห็นเฮ็ดอัน อย่างก็เฮ็ดหนังไก่นะเฮ็ด เก็บพี่น้องเลย ทิ่มไว้ให้เฮาเก็บเพิ่นบ่เก็บพี่น้องแล้วเนี่ย เพิ่นบ่ได้สะอ่อน เฮาเพิ่นปีสั่งเนาะ พอคืนนี้ละมนว่าบ่พี่น้อง ทางกระเจ้ามันอุดมสมบูรณ์คักโอ้ย ดอกใหญ่ๆนี่เขาเจ้าบ่งามเขาว่า เฮ็ดบ่งามเขาบ่เอาเนี่ย นี่ มาเด้อมาเด้อมาซอยตัดตีนเฮ็ดเนี่ยพี่น้องเอ้ยโอ้เฮ็ดหลาย นี่จุดเดียวเนี่ยยังเก็บบ่เบิดเขาเจ้าห้องไปละเทิงๆมันแห้งเต็มอยู่เทิงๆพี่น้อง โอ้ดูดอกงามงามบางไงบักเต สะอ่อน มาเด้อมาเด้อ สาวสกุลเราบ่ได้สะอ่อนเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อทางกระเจ้ามันหลาย กินบ่หวาดบ่ไหวดอก โอ้โอ้ใส่นี่ละมุนหอบเมื่อเมดพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้โอ้โอ้ฮัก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  โอ้ย หักเบิดเลี้ยวหักเบิดเลี้ยว กุ้งโกะกุ้งกล้วยเอาพี่น้องมันสั้น สั้นสั้น หลายป่ะพี่น้องงามป่ะ บอกไง บอกไงบอกไง เพิ่นบอกเก็บ ห้องอีกแล้วพี่น้องเพิ่นห้องไปเอาเห็ดอีกแล้วบ่อนเดียวยังเก็บบ่เบิดเลยโอ้ยหักบ่เลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เห็ดเพิ่งโอ้ยมันเน่าเลยบ่ลูกเอ้ยพุ่นน่ะ ดอกแรกของป่านี่จ้ะพี่น้องจ้ะ เอ้ยขามัน ถึงน้ำฝนพี่น้องเอ้ยปีนี้เห็ดเพิ่ง คือสิบ่ได้กินน้ำข้าวดอกเด้อ ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย โอเคจ้ะ เอ้ยพี่น้องเพิ่นบ่ได้เก็บกันนะเพิ่นที่มาให้นี่ละมุนเก็บ มาเด้อมาเด้อมาเก็บทองคำป่ากันพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะอ๋อ มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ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 พี่น้องเด้อ มาซอยนี้ละมุนเก็บเด้อ ทองคำป่อ เหลืองเออเฮ้อ โอ้ยหลายคักพี่น้องหลายคัก เพิ่นทิ่มไปให้นี่ละมุนเก็บเพิ่นบ่เก็บกันมันเพิ่นเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆมันเป้งๆมัน โอ้ยพุ่นน่ะ ฮ้อนขนาดพี่น้องมันร้อนร้อน ฝนจะตก ครึ้มเด้อ มันจะครึ้มเนี่ยพี่น้องเลย สาวสกลเราไม่ได้สะออนได้เฮ็ดสำเนี่ย ทางกับเจ้าเนาะโอ้ยพี่น้องทางเฮาบ่ว่าสั่ง ว้าเดินมันเดินซอยนี้ละมนเก็บเดินเนี่ย เก็บกองมันก่อนพี่น้องเราจะมาตัดตีน เพิ่นเห็นอีกสองสามหมู่ข้างหน้าพี่น้องเอ้ยหมู่เดียวนี้นี่ละมนก็เอาบ่ทันแล้วเนี่ย จ้า <laughs> พ่อเฮ็ดบ่เนาะเพิ่นว่า คือเงียบแท้เพิ่นว่า พูนทางพูนอีกเด้อพี่น้อง โอ้ยได้คนบ่เก็บเห็ดเอาแต่ดอกใหญ่ๆมัน เจ้าบ่ได้สะออนแนวนี้พี่น้อง ทางกับเจ้าโอ้ย เห็นแล้วทิ่มปะไว้ให้เฮาให้หมูเก็บให้เพิ่น เห็นผู้ข้างหน้าอีกสองสามหมู่พวกไงพี่น้องเลย แล้วบ่เอาเฮ็ดน้อยๆอย่างสิฮะ มันว่ามันลายได้แบบนี้ใหญ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะมันใหญ่อยู่มกแซ่บหรือเพื่อนหนูว่าแบบนี้ จักจะตัดตีนจัก <laughs> บ่ตัดตีนก็มีพี่น้องเอ้ยฟ้าว หมูห้องเอาเฮ็ด เหยียบน้ำก็มีนะได้หนูก็ได้ โอ้ยเหงื่อเต็มหน้าเลย เหงื่อเต็มหน้าเลย เก็บกองไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยแล้วจังตัดขาเดียว ไปพระท่านชาวสกลเราห้องไปเอาเฮ็ดอีกอะ มันรถ มีไปคู่บ่อนมันลามเต็มป่าเขาอยู่พี่น้องเอ้ย นี่แค่เนินเดียวได้นี่ เนินเดียวพลึดเดียวเนี่ย โอ้ยสะอ่อนเฮ็ดกระเจ้า ทางหนูไปสร้าง แห่งกระโดกกระเดะ ป่ากระเจ้ามันอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้อง บ่เอาละ ป่าลายกระเจ้านะ ทางบ้านนี้ละมันก็จะเอาป่าลงมันบ่มีป่าให้เก็บเห็ดพี่น้องในแนวนี้กำลังออกเนี่ยเขาเจ้าบ่ได้สะออนเลยนี่ เพราะว่าสำนีเบอร์มกแซบ พัดเนยกับแซบพี่น้อง จ้าจ้าเดี๋ยวไปเอาตรงนี้ก่อนเยอะมาก ตรงนี้ก็เก็บไม่หวาดไม่ไหวแล้วจ้า โอ้ย จ้าเดี๋ยวไปจ้าขอบคุณจ้า ห้องไปเอาเฮ็ดพี่น้อง คนอีหยังทางเขาเขาบ่เก็บเขาขี้ข้านเก็บแบบนี้ เฮ็ดอันนี้เขาขี้ข้านเก็บพี่น้องเอ้ย ประเทศเพิ่งมันยังบ่ออกมันสิออกไล่หลังนี่น้ำมันเมื่อบ่เลย โอ้ย โอเคจ้าพี่น้องจ้านี้ละมนกับขอฝากคลิปเก็บเฮ็ดมื้อนี้ไว้เท่านี้ก็เด้อพี่น้องเด้อนี่นี่คือเฮ็ดที่เราเก็บกันนะจ้านี่จ้านี่คือเห็ดที่เราเก็บกันนะคะพี่เพื่อนๆจ้าเพราะนี่ละมนต้องรีบแล้วเพราะสาวทุกคนต้องรีบไปทำงานแต่พี่น้องจ้าขอขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าที่เข้ามารับชมอันคนหมู่ใหม่หมู่เก่าเขียนคอมเมนต์เอาไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้ละมนทยอยไปหาเด้อถ้านี่ละมนผิดพลาดประการใดหรือตกหล่นแบบใดบดีแบบใดนี่ละมนก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อมาใหม่เด้อจ้าขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า